ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นแรงของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ลาวพัฒนาออกไปแล้วแอดก็จะมาพบเจอกับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่มีโชคกันเนาะค่ะเนาะผลลาวพัฒนา สามหกห้าเจ็ด สองศูนย์ นะคะเลขสี่ตัวออกห้าเจ็ดสองศูนย์ เลขสามตัวออกเจ็ดสองศูนย์ เลขสองตัวล่างออกห้าเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทาง มีสำนักของพ่อพุ่มเขา ให้เจ็ดหาออกห้าเจ็ด ของเจนางเขาห้าเจ็ดตรงๆของ เอฟ ซี ขอนแก่นเขาเจ็ด หลุดเจ็ดนะคะ ของลุงหมานเขาหลุดเจ็ด ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักที่เข้าก็ประมาณนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาแอดให้มือไปน้ำกัน ของพ่อพุ่ม นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ของพ่อพุ่มพ่อพุ่มให้ เอ่อ บริถือตัวเจาะแต่ว่ากับเขาคือเก่าเนาะค่ะเนาะพ่อพุ่มบอกว่าให้ระวังเก่ากับหากับมาอีหลี ชุดวินชุดวินพ่อพุ่มเขานะคะ สองศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ ชุดวินเขา ตัวเจาะให้เจ็ดหาออกหาเจ็ดล่างนะคะ ต่อไปสำนักของเจนางเจนางให้ตัวรูดตัววิ่งสามหนึ่งห้า ตัวรูดเข่าหาคือหาเจ็ดล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเอ่อจับคู่นะคะ มีสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองชุด เข้าหาเจ็ดตรงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้าหาเจ็ดตรงๆหลักร้อยแอดบอกว่า บอหนึ่งหนึ่งล่องหา หลักร้อยผัดเป็นเจ็ดนะคะ เอาบ่เป็นอย่างกับท่านผู้ชมขาตามต่อเนาะค่ะเนาะ ของ เอฟ ซี ขอนแก่นเข่าเจ็ดหลุดเจ็ดนะคะแต่บ่มีเจ็ดหา อาจารย์รับหงายแต่งเลยค่ะท่านผู้ชมขา ให้หนึ่ง ให้หนึ่ง ของลุงหมานของลุงหมานเข่าเจ็ดนะคะ ลุงหมานสั่งฟันเจ็ดเม็ดเดียว ปรากฏว่าเลขที่ออกคือหาเจ็ดนะคะ เดี๋ยวจังหน่อยจะโทรหาลุงหมาน ไอ้จังหน่อยโทรหาลุงหมานเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์สมยศบ่เข้า ของโค้งสุดท้ายก็บ่เข้า เอาท่านผู้ชมขามาตามต่อนะคะของอาจารย์วิชัยก็บ่เข้า มาตามต่อนะคะตัวเลขแนวทาง ของเจนางวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาให้มึงชัดๆเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเจนางวดนี้นะคะ วิ่งลูดที่แปดกับศูนย์ค่ะท่านผู้ชมค่ะวิ่งลูดที่แปดกับศูนย์ วิ่งลูดที่แปดกับศูนย์ ตัวเลขจับคู่มีหกศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า สองเก้าสองแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดเก้า หนึ่งสี่หนึ่งหกสองหก ตัวเน้นคือตัวที่วงกลมก็คือแปดศูนย์ ศูนย์สองศูนย์เก้า แปดเก้าหนึ่งสี่ตัวรองลงมาสองเก้าสองแปด สองหนึ่งสองหกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย ให้ต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ต่องวดเลย สูตรนี้แม่นคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ สูตรนี้แม่นบ่มีหลุดจักเทื่อ งวดก่อนกับแปดแปดงวดนี้ก็ห้าเจ็ด งวดก่อนพุ่นกับสิบตรงๆ เอาท่านผู้ชมติดตามแอดไว้เลย ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเข้าดีคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าดีคักเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากจะเป็นลาง ส่วนมากจะเป็นลาง ส่วนมากจะเป็นลางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดเปิดมันก่อน แปดแปดเอาแปดแปดเข้าบน แปดแปดเข้าบนห้าเจ็ดเข้าล่าง ห้าเจ็ดเข้าล่าง หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เข้า หนึ่งศูนย์ก็ล่าง สามเก้าสามเก้าเก้าสามบนล่าง เขามาตลอดทุกงวดกับท่านผู้ชมขาตามต่อได้เลยนะคะ ตามต่อได้เลย แอดบ่กล้าตัดเพราะว่าถ้าตัดก็คือหลุดย่านหลุดนะคะบ่บ่ บ่มั่นใจ ถ้าตัดคือหลุด เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปสำนักของ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นได้มาแล้ว ส่งมาให้เมื่อกี้นี่นี่ค่ะ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นงวดที่แล้วเพิ่นให้หกกับเจ็ดหน้าเจ็ดงวดนี้ให้สองกับสี่ งวดนี้ให้สองกับสี่ สองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเอา ท่านผู้ชมมีสองแปดสองเก้าด้วยระวังสองแปดสองเก้า สองแปดสองเก้า หนึ่งมีหนึ่งแปดเอาหนึ่งแปดหนึ่งเก้าก็มี หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเอาประคามชนกันละมา เอาท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ขอนแก่นบอกว่า ตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะ เลขหลักอยู่ที่ หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า วิ่งลูดบนล่างสองกับสี่ มาตัวหนึ่งแน่นอนสองกับสี่นี่ นะคะ มาตัวหนึ่งแน่นอน จับคู่ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเพื่อเน้นให้ที่สองเจ็ดสี่เจ็ดสองเก้าสี่เก้านะคะเนาะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้เลยค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะปล่อยต่องวดเลยสำนักของเจนางกับของ เอฟ ซี ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นมี สิบสองตัวของแอดมี สิบสี่ตัวเอาเกินกันแค่สองตัวนะคะ แต่ว่าตรงไปกลับน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะ บ่ไปกลับเดี๋ยวสิตับแตก แต่ว่าก็ตรงๆอยู่ดอกว่าแปดแปด ห้าแปดแปดห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ตรงๆมาตลอดแต่ว่าก็กลับไว้เพื่อ บ่เป็นการประมาทเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยของเจนางแคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของเจนางตองวด กับพบกันหลังหวยออกว่า สำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะแอดก็ขอดีใจนำผู้ใดที่ได้หาเจ็ดน้ำแอดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ